เออ
สวัสดีค่ะ วันนี้ก็อยู่กับช่องเออเออนะคะ <laughs> เพราะว่าหนูไป <laughs> สอบมาหนูก็จะเออเออหน่อยนะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมาสอบ เอ้ย โอ๊ยคุยเดี๋ยวเริ่มสอบ โอ๊ย วันนี้นะคะเราก็จะมารีวิว นี่ค่ะ เป็นสมุดโน้ตนะคะ สมุดโน้ตเป็น แบบ เป็นผ้าผ้าข้างนอกนะคะ เดี๋ยวเรามาแกะให้ดูกันเลยนะคะ
อืม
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 อุ้ย อุ้ยนุ่มอ่ะ นุ่มจังเลย นี่ข้างหน้าเป็นผ้านะคะ
เท่าไหร่อ่ะ
อันนี้119วะ
อืม
ใช่119นะคะ ข้างในนะคะ ตรงนี้เป็นนกคูกนะคะ ตรงนี้ก็เป็น มงกุฎนะคะ ข้างในก็จะเป็นสมุดนะคะ
เราก็พูดคนเดียวได้นะ
นี่ <laughs> สมุดข้างในแล้วก็ข้างนอกเป็นผ้านะคะ อันนี้มันหายากมากเลยหนูหาจาก DIY นะคะ แล้วก็แบบดูไปถึงหลังสุดเลยนะทุกคน มันก็จะมีตัวนี้นะคะ ทุกคน คิดก่อนนะ อยู่ที่ตรงไหนอะ
นะ
ที่ห้าง
จรัญ
จรัญ
บางพลัดโลตัสจรัญ
โลตัสจรัญบางพลัดนะคะ อยู่DIY นะคะ ขึ้นไปชั้น2นะคะ
อืม
ก็จะเห็นอันนี้นะคะ แต่ว่าเข้าไป ใน DIY หลังสุดเลยนะคะ
อืม
แม่แต่มันจะมีของโบด้วยนะถ้ามันมามีของ
มีเต็มเลยนะ พวก ล่มเต็มเลยค่ะ ทุกคนลองไปดูนะคะ ดินสอกด กล่องดินสออุ้ยเต็มเลยค่ะ ก็แบบที่
เราสั่งอะไรอีกอะ
เออมีแล้วเขาโทรมาเขาบอกสีม่วงมีไม่มี
เราอยากได้ก็มีเลยค่ะ อ่ะ นี่
มีแต่สีดำ
ข้าง ในหน้าสุดนะคะ
น้ำตาล
มันก็จะเป็นอันนี้นะ สวยไหม เห็นไหม
เดี๋ยวบอกเขาไปแล้ว
ข้างในอ่ะเรากดตรงเนี้ย
บอกน้ำตาลมันเป็นน้ำตาลแบบน้ำตาลแก่เลยแล้วก็เลยบอกเอาดำมางั้นถ้าแม่เอาสีชมพูไงโทนดำไว้
คือมันแบบ มันนิ่มมากอะทุกคนข้างนอกอะ เนี่ย
เพราะว่าชมพู
โอ้ยมันคือแบบ
ชมพูเลยอ่ะ เพราะว่ามันไม่มีอ่ะไม่ได้แน่
จริงๆมัน ไม่นุ่มอะทุกคน
เราบอกป้ามีหรือเปล่า
เราเอาไว้ใส่โน้ตนะคะเดี๋ยวหนูไปหยิบปากกาแป๊บหนึ่งนะ
ของป้ามีของแม่หมดของแม่
หนูจะมาลองเขียนดูนะคะว่ามันเขียนได้ไหมแป๊บหนึ่งนะ
มี ก็เลยบอกเอาดำ
แป๊บหนึ่ง
แม่ว่าชมพูอุ่น
เอ๊ะจ้ะ
โบใช้ดำ
อุ่นมันเอา
มันไม่ได้ใช้หรอก
เราสั่งอะไรอีกอย่าง
นี่เอามี
เออ
ไม่
นี่ปากกา อันนี้นะคะเราจับฉลากได้ เราก็ไม่อยากจับฉลากเราอยู่ดีๆเราก็ได้ <laughs> จริงๆเราจับฉลากที่ร้าน
20 บาท
20 บาทใช่ค่ะ อันนี้เฮ้ยมันเป็นกระดาษแข็ง มันคือกระดาษแข็งด้านหน้า เป็นกระดาษแข็ง ข้างหน้าเป็นกระดาษแข็งนะคะ เรามาลอง ใช้อันนี้ก่อนนะคะ
เออ ข้างล่างเป็น
เป็นผ้า
ทั้ง
ใครสั่งมา
เราลองเขียนดูนะคะ
เป็นกระดาษ
ใครสั่ง
เขียนคำว่า Aiaun
เขาไปซื้อมา
จริงๆมันฉีกได้ด้วยนะ
เราหน้านั้นเราไม่ใช้เราใช้หน้านู้น
เผากี่โมง
เราใช้หน้านู้น
ทำไมอ่ะ
อืม
หน้านั้นไม่ใช้อย่าฉีกนะไม่ดีหรอกฉีกแล้วก็ขาดหมดเลย
ไม่ดังไม่น่าเผา
โหขึ้นมาเดี๋ยวคนอื่นเขาไม่ไปแต่ว่าไม่ใช่พี่เทส
ตูนให้
ไม่ใช่เข้ามา
ต้องล้าง
มานะคะ
ติด
เราจะมาวาดรูปกันนะคะ ทุกคนอยากวาดรูปอะไร มันมีให้ติ๊กสภาพอากาศด้วย
อืม
เฮ้ยเดี๋ยวเราลองติ๊กข้างบนนะ ทุกคนเห็นไหม สภาพอากาศเนี่ยเห็นไหมเนี่ยเต็มเลยอะให้เราบอกว่าเราหน้าบึ้งไหมเราอันนี้วันนี้สภาพอากาศเป็นยังไง วันนี้มันเป็นวันอะไร
ได้ 500 เลยดี
โอ้ยกี่โมงแล้ว 500-600แปะเอ้ย
เขียนแล้วนะ วันนี้ยิ้มมากเลยค่ะ
แปะกี่โมงแล้วเนี่ย
ไอ้อ้วน
6 โมงแล้วห้า
อะใครขุดไอ้อ้วน
หกร้อย
เยอะเยอะ
<laughs> สภาพอากาศ วันนี้ตกไหมป๊าป๊า
4 โมง
ฝนไม่ตก
3 โมงหรือว่า 4 โมงมาพอว่านี่6
ไม่ตกนะคะ
โมงแล้ว
แต่อากาศหนาวๆเนาะ
4 โมง
อืมเย็นเย็น
เย็นๆก็น่าจะเป็นอันนี้
ไม่รู้
อ่ะ วันนี้วันที่ 12
สี่หัว4 โมงเลขกลับหัวเนี่ย
เออ ครูบอกใช่ไหมเนี่ยวันที่สองเนี่ยเขียนมันกระดานป่ะ
ไม่ เขาไม่ได้เขียน
อ่ะแล้วหนูรู้ได้ไง
เพราะว่าตอนนั้นเมื่อวานนะทุกคนหนูถามมามีว่าวันนี้วันที่เท่าไหร่
อ่ะ อ่ะ
อ่ะ แล้วหนูก็รู้เลยว่ามันคือวันที่เท่านี้ อ่ะ แล้วหนูก็จะจำไว้เสร็จแล้ว
อ่ะ
หนูก็จะเอาไปวันสอบ วันสอบคือวันนี้นะคะ หนูก็บอกวันที่12เพราะว่าวันนั้นมันเป็นวันที่11ข้ามไปอีกตรงหนึ่งก็คือ
อ่ะ
12นะคะ
อ่า
ฟังรู้เรื่องไหมคะ
อ่า แล้วเลขตอบได้ไหม
<laughs> เลข อ่ะ เดี๋ยวหนูตั้งให้ดู
อ่า
Aiaun
ผัดไทยหนึ่งจาน
ได้ยินเขาไหมคะทุกคน
ทำไม
อ่ะ เดี๋ยวหนูจะมีอะไรให้ดูนะ เลิฟ
ได้ยินไหมผัดไทยหนึ่งจาน
<coughs> ได้ยินไหมทุกคน ถ้าได้ยินแล้วบอกด้วยนะ หัวใจ
ยากยากคนเดียวเลย
บวกหัวใจ บวกหัวใจได้เท่าไหร่คะรู้ไหม
ไม่ชอบ
ไม่บอก
แล้วเพื่อนเพื่อนเขา มา
อ่ะ จุด
เพื่อนที่ทำงานบริษัท
อ๋อไม่อยู่
แล้วหนูจะถาม
ไม่รู้
คุณผู้ชมนะคะว่า
นะ คนเยอะ
อันนี้มันได้เท่าไหร่
อืม พอประมาณ
อ่ะ หัวใจบวก0ได้เท่าไหร่คะ คิดออกไหมคะ อ่ะคิดไม่ออกใช่ไหมหัวใจบวก0นะคะ เท่ากับเนี่ย
ไปไหนจ้า
มาดูตรงนี้ อ่ะ หัวใจหนึ่งหัวใจหนึ่ง เท่ากับ บวกเท่ากับอะไรคะบวกเท่ากับ0จะได้เท่าไหร่คะ อ่ะคิดดู อะไรคิดออกไหมอ่ะหนูบอกเลยนะคะ อ่ะเราจะโยงมาแล้วนะโยงชูวับเท่ากับ0นั่นเองนะคะ หัวใจบวก0นะคะแสดงว่าได้0นะคะอ่ะ เห็นไหมอ่ะมานี่ อ่ะ2หัวใจบวก0ได้เท่าไหร่คะ อ่ะดูแรง ง่ายมาก อ่ะเฉลยแล้วนะคะ ได้0 2ตัวนะคะเพราะว่า หัวใจมันเป็นสองดวงใช่ไหมคะแล้วก็0เนี่ยมันเป็น1ตัว มันดึงออกมาได้เลยนะคะมันจะเป็น0เนี่ยเราดึงออกมาได้เลยเพราะว่ามันไม่มีอะไรกั้นนะคะ ส้มหยุดโดยไม่มีอะไรกั้น <laughs> นะคะ3หัวใจบวก0ได้เท่าไหร่คะ ติ๊กตัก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  คิดออกยังคะก็คือนะคะหัวใจ3หัวใจบวก0นะคะได้ ได้ ได้ <laughs> มาดูนะคะมานี่เข้าใกล้ อ่ะอันนี้นะคะได้0 3ตัวนะคะเพราะว่านี่ดูทุกคน1หัวใจ2หัวใจ3หัวใจอ่ะอย่างนี้แล้วอีกอันนึงจะตอบอะไรคะอีกอันนึง อ่ะอีกอันนึงคิดออกยังตอบอะไร ตอบเฉลยแล้วนะบวก0อ่ะได้เท่าไหร่ให้คิดเอาก่อน อ่ะคิดออกยังอ่ะคิดออกแล้วใช่ไหมอ่ะคือ0 4ตัวนั่นเองนะคะทุกคนลองไปดูนะเพราะว่าอันนี้ของหนูว่าแบบจริงๆม.2 ม.3มันก็น่าจะออกนะเพราะมันง่ายมากเลยนะทุกคน <laughs> ทุกคนลองไปทบทวนกันนะคะเพราะมันเรื่องนี้มันง่ายมาก แต่ของโรงเรียนหนูนี่ก็ไม่ค่อยมีนะ อ่ะนี่ ทุกคนอยากให้หนูวาดรูปอะไร คิดออกไหม อ่ะคิดออกยัง ไม่รู้โอเคเดี๋ยวหนูวาดอันนี้ให้ อุ้ย เอางี้ดีกว่า ใครอยากให้หนูวาดรูปนิว นิวยกมือ หนู <laughs> หนูยกแล้ว อ่ะใครอยากให้วาดน้ำพุดยกมือ หนูก็ยก <laughs> ใครอยากให้วาดเอวายกมือ ยกมือ <laughs> เดี๋ยวหนูวาดทั้งสามคนนี้เลยนะคะ เออจ้ะเอ้ยหรือว่าหนึ่งคนดีเอานิวไหมเออเอานิวแหละ นิวนะคะ โอ๊ยวาดไม่ได้วันนี้ ชวบ ถ้านิวดูก็ขอ นิวก็ดูของเราไปหน่อยนะเพราะเราขี้เกียจถ่ายอะไร เราก็แบบจริงๆเราก็ไม่อยากวาดนะ อันนี้เราต้องวาดแบบสวยๆเพราะเดี๋ยวนิวเขามาว่าเอานะคะ คุณนิวแสนสวยเอ้ยคุณนิวแสนน่าเกลียดเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ <laughs> ทุกคนดูนี่ นิวหน้ากลม <laughs> นี่ คุณนิวไม่ออกช่องทุกคนเห็นออกช่องปะ หนูไม่เห็นอ่ะเพราะว่าหนูสอบไง หนูสอบไปพรากมา วันนี้ด้วยนะ สอบไปภาควันนี้ด้วยทุกคนหนูมีอะไรให้ดูด้วยนะ แต่รอแป๊บหนึ่งนะทุกคนเพราะมันน่าขำมาก อ่ะหนูมีเกมมาอีกอันหนึ่งให้ทุกคนดูอ่ะ เพื่อนสนิทของหนูนะคะ น้ำพุดเขียนยังไงนะป๊าป๊า ป๊าป๊าคะ
อืม
อย่างนี้ปะ พูดแล้วก็ไงต่อเขียนให้หน่อย
พุทธไหน พุทธทอทงหรือทอทหารเลย
<coughs> มามีอ้าวมามี
นะ
พูดเอาน้ำพูดทอทหารหรือทอทง
พอพาสระอุทอทหารทอทง
โอเค
อย่างนั้นเปล่า
ใช่หรือเปล่าไม่รู้นะคะ
พุทธพุทธยังไงพุทโธหรือพุทธอะไรพุทธอะไร
น้ำพุด
ไม่พุทธตอนเด็กไปเลยหมดเรื่องเลย
หรือว่าพุทธดอเด็กเขาไม่รู้
ไม่รู้อ่ะช่างมันเถอะนะคะอันนิวน้ำพุดเอวะ แล้วก็ใครคิดออกไหม
นิวว่า NEW เล็กเหรอ
ไม่ใช่ ให้ถ่ายทุกคน
เอวา
เอวาไปแล้ว
ไม่รู้
คิดออกไหมทุกคนคิดออกปะ
เฟิร์สอะ
ไม่ใช่
อืม วันนี้เล่นกับใครอ่ะ
วันนี้หนูไม่ได้เล่น
อ๋อไม่ได้นั่งไงพักเที่ยงเห็นวิ่งอยู่
ไม่ได้เล่น
ไปอยู่ไหนมา
หนูอ่านหนังสืออยู่
โอ้โห เชื่อตายเลยนะพักเที่ยงอ่านหนังสือ จริงปะเนี่ย
จริง
เหรอแล้วใครมายุ่งกับหนูวะ
มี
ใครอ่ะ
เอาแล้ว
ใครมายุ่งกับหนู
เอาแล้ว
อเล็กเอาทำไมอ่ะอเล็กมายุ่งกับหนู
<laughs> เขาชอบกวนหนู อ่ะทุกคนค่ะ
เออ
เอวาแค่นี้แหละ แล้วก็หนูจะมีบอกด้วยนะว่าไหนอันไหน เหมือนเกมเมื่อกี้เลย หัวใจบวกหัวใจนะ อ่ะ อันนี้เป็น ยังไม่บอกนะคะ อ่ะ มา ง่ายมากอันนี้ <coughs> คนเห็นไหม เห็นข้างล่างปะเนี่ยข้างล่าง เห็นเนาะ นี่ นะ เริ่มตั้งแต่แรกนะ อันแรกนะคะ หัวใจ อ่ะ แล้วก็ถ้าเป็นนิวนะคะ อ่ะ เราต้องบวกกับ 0นะคะ ทุกคนตั้งได้เท่าไหร่ อ่ะ ทุกคนตั้งเป็นไหมอ่ะ นิว หนูเขียนนิว นิวบวก0อ่ะ ได้เท่าไหร่ คิดออกไหม คิดออกไหมทุกคน นิวบวก0อ่ะ ทุกคนคิดออกยัง ถ้าคิดออกแล้วหนูบอกนะ ก็คือ คำตอบที่ถูกต้องก็คือ <laughs> อ้าว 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 แกวก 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 อ่ะ หนูบอกนะคะ คือได้เท่าไหร่เนี่ยนะหนูโยงให้ดูนะ ได้ ได้ 1นะคะ โยงได้1นะคะ เพราะว่านิ้วนะคะมีตัวอักษรแค่2ตัวนะคะ ไม่ใช่20นะคะ เป็นไม่ใช่ตัวนี้นะคะ นิวนะคะ มันเป็นพยัญชนะนิว2ตัวนะคะ ก็จะได้เท่ากับ1นะคะ น้ำพุทธเนี่ยง่ายมาก น้ำพุทธนะคะก็ได้เท่ากับ หัวใจ3ดวงนะคะเพราะว่าน้ำพุทธนะคะ เขาจะมีตัวอักษรเยอะกว่าใครนะคะน้ำพุทธนะคะ แล้วก็เอวาหนูไม่รู้เหมือนกันนะพุทธเขียนอย่างนี้หรือเปล่าเอวานะคะก็ได้เท่ากับ2หัวใจนะคะเพราะว่าเอวานะคะ ทุกคนดู สระเอกับวอแหวนเห็นไหม เอวา เอวานะคะก็จะเป็น ตัวพยัญชนะที่มันออกตามตัวที่2นะคะทุกคนลองไปดูนะโอ้ยทำไมมันเป็นกระดาษของหนูมันเป็นอย่างนี้อ่ะ ทำไมมันไม่ได้เป็นแบบนั้นนะเอ้า มันเย็บกับกระดาษนั้นเลยเหรอ ทุกคนเนี่ยปกติเวลาเราใช้ใช่ไหมมันก็จะแบบเรียกว่าอะไรอ่ะ เอางี้ถ้าใครอยากให้หนูทำที่มันโยงเส้นอีกก็บอกใต้คอมเมนต์ได้เลยนะคะ <laughs> บอกใน TikTok ก็นั่นนะ <laughs> ไปละติ๊งตั้ง ไปแล้ว